พยายามจะขยับเปลี่ยนการ์ดนิดนึงดีแลน ดีแลนขยับครับแต่ว่าตอนนี้สราวุธ ไม่ได้รูปร่างนี่ดูว่าจะสูงกว่าด้วยครับดีแลนแข้งขวาครับเสียงดังเพี้ย
ครับ
สนั่นดีแท้ครับ หลังเท้าครับกระทบกับชายโครง
มาดีแลนนี่สูงหนึ่งร้อยแปดสิบเซนติเมตรนะครับสราวุธนี่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ หกเซนเลยทีเดียว อ่ะมาดูครับลูกขวางหน้าของสราวุธโอ้โหเตะขวาเข้าไปก่อนครับมาไม่มีย่องเลยนะครับ มาเปิดเกมด้วยแข้งทักทายเข้าไปทิ้งดีแลนให้ให้ดีแลน
เอาครับ ถ้าเป็นกีฬาประเภท ลูกก็ประเภทค้ำถ่อครับคุณพิเชษไม้ค้ำถ่อครับ ยาวๆสูงๆโยกเยกโยกเยกครับแต่ว่าเป็นมวยนะครับ นี่ครับศิลปะแม่ไม้มวยไทยต้องหาแม่พันธุ์แบบนี้ครับคนไทย เอาหงายท้องตึงครับ แม่ว่าสราวุธสูงแล้วนะครับ ร้อยเจ็ดสิบสี่ครับสำหรับคนไทยดีแลนฟาดไปร้อยแปดสิบเอ็ด แม่แหลงใต้นี่ชับเปลี่ยครับดีแลน พี่น้องชาวเกาะสมุยสุราษฎร์นี่รู้จักดีแลนดีนะครับ สู้มารูปแบบสามยกก็เป็นพระเอกมาแล้วครับตอนนี้มาเป็นพระเอกในรูปแบบห้ายกบ้างครับ โดยเฉพาะฟอร์มครั้งล่าสุดเข่าลอยครับ วันนี้จะมีให้เห็นหรือเปล่าเข่าบินเข่าโยนครับคุณพิเชษฐ์
เดี๋ยวดูกันนะครับโชว์ศิลปะแม่ไม้โอ้
เอา
โอ้ งัดศอกซ้ายครับเหมือนว่าจะแทรก้เข้าไปโดนแม่อาจจะดูไม่ชัดครับแต่ว่าแน่นอนนะครับงัดศอกซ้ายครับแสกหน้าครับทัดมาลาครับ
โอ ย โอ้ไปอีกแล้วครับ
เดี๋ยวดูกันช้าๆชัดๆอีกทีนึงนะครับโอ้โหไปแบบไหนครับมองไม่ทันเลยครับท่านผู้ชม อ่ะเดี๋ยวดูที่ชัดแน่ๆครับกรรมการศาสตราสุภาสายครับโอ้โห ดีแลนครับเอาชนะน็อกไปในยกที่สองครับเวลาสองนาทีสี่สิบเจ็ดวินาทีนะครับอีกสิบสามวินาทีครับจะหมดยกสอง เดี๋ยวดูช้าๆชัดๆครับวันนี้ห้าคู่แน่นอนนะครับเอ้าเดี๋ยวดูครับอันนี้มาเร็วนิดนึง ดูอีกช็อตนึงครับ งัดตรงไหนครับ
มาดูจังหวะนะครับ แบบดูอีกทีนะครับภาพช้าๆนะครับ ว่าไงครับอ่ะ มาดูครับ เดี๋ยวต้องหามุมหน่อยนะครับ ไม่เข้าไปนะครับมันก็ไม่จ่านะครับ
มันก็โดนโหนกแก้ม
อ่า อ่า